หลังจากที่เพื่อนนำเสนอเสร็จแล้วในแต่ละกลุ่มเนี่ยครับ
สร้างสรรค์สื่อปลอดภัย รู้ทันป้องกันโควิด -19 ตัวร้าย เรียนรู้ปรับตัวกับชีวิตวิธีใหม่ มาฟังมาดูว่าเราต้องทำไง มาฟังมาดูให้รู้ให้เข้าใจ เรียนรู้จากสื่อดีๆสื่อสร้างสรรค์สื่อปลอดภัย มาช่วยบอกวิธีสู้โควิดทำอย่างไร ปรับตัวเข้าสู่ New Normal ได้สบาย ชีวิตวิธีใหม่
เริ่มเลยครับ
ค่ะ อ่า
เปิดอยู่ครับ
โลโล โล โล เท
อ่ะ มันไม่ค่อยดังใช่ไหมครับ
ฮัลโหล
ได้ยินครับ
สำหรับ character นกฟ้าของกลุ่มสเกิร์ตกรีนเราก็คือเราจะมีการออกแบบอยู่ด้วยกัน4ตัวโดยที่การออกแบบของแต่ละตัวจะเน้นความเรียบง่ายเด็กๆจำได้แล้วก็ เจาะคือเจาะจงตรงที่ว่า ด้วยความที่สื่อของเรานั้นจะเจาะจงไปที่เด็กเราก็เลยจะ ออกแบบให้มีความง่าย
ค่ะ กลุ่มของเรานะคะมาสคอตของสเกิร์ตกรีนนี่ค่ะ คือทั้งหมด 4 ตัวเนี่ยจะออกแบบจากคนละคนหมดเลย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะ ออกแบบนกแต่ละตัวเนี่ยเหมาะสำหรับการที่จะให้เด็กจำเพราะว่าสิ่งที่เราจะสื่อนั่นน่ะ จะทำ <laughs> สื่อได้คือเราจะสื่อให้เด็ก ก็เลยทำให้เกิดการออกแบบมาเป็นทีละตัวแบบนี้ค่ะ ก็คือกองทุนพัฒนาสื่อแต่ละคนเนี่ยสมมติอันแรกนะคะ อันแรกเหรอ <laughs> ยังไง ข้ามนะคะอันแรก <laughs> อันที่สองนะคะจะใส่หมวกเบเล่แล้วก็ใส่สวมเนคไทแล้วก็ใส่แว่นดำนั่นก็คือสื่อถึงความชอบของแต่ละคนค่ะก็คือ หมวกเบเล่นั้นคนนั้นเขาจะสื่อว่านกตัวนั้นอะไปในทางด้านศิลปะการสร้างสรรค์แบบนั้นค่ะส่วนอันที่สามนะคะจะเป็นใส่ชุดเอี้ยมสำหรับเด็กค่ะ เป็นนกที่สำหรับเฮฮานะคะก็คือประมาณนั้นเลยค่ะ อันที่สี่นะคะจะเป็นนกที่ใส่แว่นแล้วก็หน้าตาสดใส ให้เหมาะกับ character ของตัวนั้นค่ะประมาณนั้นค่ะ
มีอาวุธอันลับพิเศษอะไรยังไงบ้างครับความที่เราต้องการที่จะสื่อสารในตัวนี้ มีไหมครับ นี่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าจุดประสงค์ของเราก็คือให้เด็กจำง่าย
ครับ
อ่า
จดจำง่ายตั้งชื่อว่าอะไรนะที่เราจะตั้งชื่อไว้
จะจำง่าย ฮะ
มีตั้งชื่อไว้ไหมไม่ได้ตั้งชื่อโอเคครับขอบคุณมากครับขอเสียงตบมือให้กับน้องหน่อยนะครับเนาะอันนี้แค่ต้องบอกว่าจริงๆ3คนนี้อยู่มอะไรนะครับบอกหน่อยอยู่มอะไร
ไม่มีค่ะ
อยู่ม.4 ค่ะ
นี่ม.4 นะครับ <laughs> ทึ่งไหมครับทึ่งไหมม.4 นะครับนี่คือม.4 เนาะโอเคแต่จริงๆแล้ว character ของแต่ละคนเนี่ยไม่ต้องคิดว่าของใครดีกว่าใครเนาะแต่เพราะว่าแต่ละคนมีลายเส้นไม่เหมือนกันนะครับอย่าเพิ่งมองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองทำไมไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับเนาะโอเคอ่ะเราไปที่กลุ่มที่2 PN Production บ้าง PN อยู่ไหนครับโอเคอันนี้ฟังม.4 แล้วมาฟังม.5 ม.6 กันบ้าง
นะครับก็สำหรับทีม PN Production นะครับ จริงเอาจริงๆมันก็สามารถแปลงร่างได้ทั้ง เลยนะครับก็ แบบด้วยความที่แบบ ชอบซูเปอร์ฮีโร่ด้วยครับก็เลยแบบว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นไอดอลที่ดีสำหรับเด็กๆได้แล้วก็ เขาอ่ะมันจะถือ โทรโข่งไว้สำหรับเพื่อแบบจะแบบเอาไว้ สื่อสารสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็ตอนแรกก็จะเอาเป็นเข็มฉีดยาครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้มันเป็น next normal แล้วครับ มันก็เลยแบบว่าคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นกล้องถ่ายรูปแทนนะครับ เพื่อแบบ สร้างสรรค์สื่ออะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ ที่ตรงกลางตัวนะครับ ก็จะเขียนตัวย่อไว้ว่า TMF ที่ย่อมาจาก ไทยมีเดียฟันที่แปลว่ากองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับ ก็
นี่เขาว่าเอาใจ
น่าจะประมาณนี้
ลูกค้าเลยนะ
ก็น่าจะประมาณนี้ครับ
<laughs> โอเคครับผมนี่
แต่ว่าหลังจากนี้อาจจะแบบดัดแปลงอะไรไปนิดหน่อย
ตกลงเป็นผู้หญิงว่าผู้ชายครับตัวละครตัวนี้
ตอนนี้น่าจะไปทำให้เป็นผู้ชายแล้วครับ
แต่ตั้งความตั้งใจจริงๆคือเป็นผู้หญิงว่าผู้ชาย
ผู้ชายดีกว่าครับ
อ๋อไม่ในภาพเนี้ยครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าวาดน่ารักไปหน่อย
อ๋อแต่คือจริงๆก็คืออยากจะต้องการเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะเอิญว่ามันมีอะไรนะมันมีกระโปรงมันเหมือนกับเป็นกระโปรงเป็นเหมือนกับปีกนกจริงๆไม่ใช่เหมือนกับปีกนกประมาณนั้น
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
โอเค
ครับ
ได้ครับ ขอไม้ด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยาก
ใช่ครับ
จริงๆระหว่างนี้ทีมโค้ชอยาก ซักถามเพิ่มเติมให้ไอเดียก็ได้นะครับเนาะ เสร็จแล้ว โอเค ถ้าไม่มีอะไรพูด <laughs> ก็ ย่า ครับ
ตอนที่สวมหน้ากากอาจจะกลายเป็นนกตัวสีฟ้าแล้วบินได้ครับ
แสดงว่านกตัวนี้มันสามารถที่จะ พอใส่หน้ากากปุ๊บมันก็กลายเป็นนกก็คือกลายเป็นนกแบบของที่น้องนันออกแบบก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
มันสามารถแปลงกายกันได้โอเคน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวถ้าซื้อไม่ซื้อเดี๋ยวเราค่อยดูตอนหลังเนาะโอเคครับผม
ใช่ครับ ครับ
ไทยมีเดียฟันเมื่อกี้เขาบอกแล้วไงว่าเอาใจสปอนเซอร์ นี่แหละไม่ฟัง <laughs> โอเคขอบคุณน้องภูมิมากนะครับผม
ขอบคุณครับ
จากทีมของม.ปลายเด็กม.ปลายเด็กม.ปลายต่อไปเราไป กลุ่มต่อไปบ้างนะครับ อยู่นี่ใช่ไหมครับน้องก้าวเชิญเลยครับ
ครับสำหรับทีมผมก็ เห็นไหมเอ่ย ก็
เหมือนกัน
ครับทีมผมก็ออกแบบเป็นแนวประมาณว่า เนี่ยตามโจทย์คือว่าเป็นนกใช่ไหมครับแต่ว่าทีมผมเนี่ยออกแบบให้เป็นในแบบรูปแบบคนนะครับ
ครับ
คือก็คือจะมีขามีแขนแล้วก็ คือถ้าเกิดมองเผินๆมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยมีความเป็นนกใช่ไหมแต่ว่าข้างหลังอะครับจะเป็นปีกซึ่งก็คืออะแดปมาจากตัวนกสีฟ้า
ครับ
ครับแล้วก็ จะมีส่วนของผ้าคลุมแล้วก็ตอนเนี้ยครับ ทางทีมเราก็ได้ออกแบบว่าให้มันมีความแบบว่าแฟนซีโดยการแบบว่า สะบัดปีกครับแล้วก็แบบว่าสามารถ กัดเอ้ยกำจัดเชื้อโรคได้อะไรประมาณนั้นครับ
โอเคครับมีคำถามทีมโค้ชอยากจะถามไหมครับ <laughs> พลังวิเศษมีอะไรบ้างน้องก้าว
ก็เขาสามารถเหินได้ครับแล้วก็เหมือนที่บอกไปสักครู่เหินครับเหิน
ฮะ
แบบบินนะครับแนวบิน
เหินบิน ฟังให้ฟังหน่อยโอเค โอเคอ่ะ
ครับ อ่า
หรือว่าเขามีอะไรนะเข็มกัดแบบกดปุ่มปุ๊บแล้วก็มีลำแสงขึ้นมาฟุ้งอะไร
ครับก็ตอนนี้พลังวิเศษก็เหมือนที่บอกไปข้างต้นนะครับก็คือว่าตัวเขาเนี่ยสามารถ สะบัดปีกอะครับแล้วก็กำจัดเชื้อโรคได้หมดเลย
ใช้ปีกใช้ปีก
แบบออกแนวแฟนตาซี
อาวุธของเขาคือปีก โอเค
ครับแล้วก็ตัวเนี้ยสามารถแบบว่าแปลงร่างได้ คนในวันนี้แต่ว่า ครับแต่ว่าประมาณว่าทีมเราอะครับอยากให้มันเป็นแนว ประมาณว่า ให้แบบ ประมาณว่า จากนกเปลี่ยนเป็นคนให้มันสื่อสารกับคนได้อะครับประมาณนั้นครับ
เข้าใจไหมครับอาจารย์วี ฮะทำไมจึงเป็นผู้ชาย ตกลงนี่เป็นผู้ชายว่าผู้หญิงหรือว่าไม่มีเพศ
อันนี้ผู้ชายครับ
ผู้ชายเป็นเพศชาย <laughs> ฝั่งนู้นมีคำถามไหมครับอันนี้คือเราแค่ถามเฉยๆเนาะเราไม่ได้ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรแค่บอกว่าเผื่อน้องๆอยากจะอาจจะไม่ถึงกับ ข้อมูลอะไรประมาณเนี้ยเผื่อจะได้เห็นข้อมูลอะไรที่แปลกๆใหม่ๆมีไหมครับถ้าไม่มีไม่เป็นไรโอเคขอบคุณน้องก้าวมากนะครับผมอ่ะถัดไปครับผมกลุ่มต่อไป จึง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  อ่ะวอเอะหนึ่งรอบเอาไม่ใช่
โอเคสำหรับกลุ่ม 4 นะครับของ IT Seed SARS นะครับผม <laughs> นะครับผม
อะไรนะ
<laughs> โอเคครับ นะแรงบันดาลใจของกลุ่มพวกผมมาจาก โลโก้นกอ้วนในทวิตเตอร์ครับ
อ๋อ
ก็เลยได้มาเป็นตัวขนปุยน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ
อืม
ส่วนชุดเนี่ยแรงบันดาลใจมาจากชุดช็อปของแผนกเราครับ
โอ้
แล้วก็นี่มีโลโก้รูปนกอยู่ด้านหลังเสื้อด้วยนะครับ
ครับ
ก็ส่วนลักษณะนิสัยน้องจะดู เหมือนเป็นวัยรุ่นเล็กแบบนิดๆแล้วก็มีนิสัยกวนๆหน่อยๆครับ แสดงถึงแบบความน่ารักและสดใสเป็นตัวแทนของการสื่อสาร ส่วน The Blue Bird ครับ อันนั้นชื่อทีมครับ
ชื่อทีม Radion
มันสลับชื่อทีมกันอยู่ครับ ครับ จริงๆ ชื่อทีมของผมชื่อ IT Seed Start ครับ
ไม่อันนี้อ่านว่ายังไงอาจารย์วีถาม
อ๋อ เลน Radion Illusion ครับ
คล้ายๆกับกลุ่มนี้เลยคือมาสเกิร์ต <laughs> คือไม่มีความหมาย
อะไรนะครับ <laughs> น้องมีหมัดพิเศษน้องมีหมัดพิฆาตไวรัสครับ
อ๋อ
<laughs> นะครับ แล้วก็
เอาเล่าตามที่เราอยากจะนั่นเลยเพราะว่าไม่มีผิดไม่มีถูก
ในแล้ว ครับ พลังพิครับผมพลังพิเศษของน้องนะครับ คือมีหมัดพิฆาตไวรัส และสามารถตบคนที่แบบไม่ใส่แมสแล้วก็ไม่ดูแลตัวเองได้ด้วยครับ
โดนเลยนะเนี่ยรีบใส่เลยนะเนี่ยรีบใส่แมสเลย
แล้วครับแล้วก็ในกระเป๋าของน้องนะครับ
ใช้ความรุนแรงด้วยนะเนี่ย
มี item พิเศษ พวกแบบ เจลแอลกอฮอล์เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิสนับมือ
อืม
<laughs> และประมาณนี้ครับ ก็ สำหรับ The Blue Bird ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
เดี๋ยวยัง แล้วแว่นข้างบนนั้นไม่ทำอะไร
อ๋อแว่นนี้สื่อแบบถึง ด้วยความที่น้องเป็นนกน้องจะต้องบินได้ และแว่นเนี่ยมันเหมือนกับแว่นของนักบินนะครับ ใช้ใส่ระดับกันลม
อ๋อ
นะครับ ได้เหมือนกันครับ
อ่า
<laughs> เพื่ออะไร
แค่นั้นแหละที่อาจารย์เขาอยากเขาอยากจะได้คือแว่นอยากจะได้มีแบบสแกนเชื้อโรคอะไรแบบนั้นแหละเออที่อาจารย์ซอนอยากจะได้อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของเพศของน้องเนี่ย ผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองของบุคคลนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวแทนของการสื่อสารเราอาจไม่จำเป็นต้องระบุเพศก็ได้แล้วแต่บุคคลจะมองครับ
ครับ อืม อืมมาแบบเพิ่งอะไรนะเพิ่งวันอะไรนะเพิ่งผ่านมา <laughs> อ่ะ เหมือนยังครับ
หมดแล้วครับ
มีคำถามไหมครับอยากจะรู้อะไรบ้างครับอาจารย์ดุล <laughs> ไม่ ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดก็ได้ <laughs> โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวก็จะพูดตอนหลังอ่ะขอบคุณ น้องต้นกล้ามากนะครับดูน้องต้นกล้าอุตส่าห์ไหวแบบสวยงามโค้งๆนะครับต่อไปกลุ่มต่อไปเลยครับ อ่า กลุ่มถัดไป อยู่ไหนเอ่ย อ่ะ เชิญเลยครับ ล็อกเก็ตใช่ไหมครับ
ครับ ครับนกตัวนี้ชื่อว่าบูมิลนะครับโดยนกตัวเนี้ยเป็นเหมือนตัวแทนนักสื่อสารครับโดยที่เขามีความสามารถที่จะตรวจจับข่าวปลอมหรือว่าข่าวที่บิดเบือนครับ คือเขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบ
อืม
คัดกรองข่าวที่ ไม่ดีครับแล้วก็เผยแพร่แต่ข่าวที่มีประโยชน์แก่ผู้คนครับ โดยข้างหลังเนี่ยจะเป็นสัญญาณครับ ซึ่งมีความสามารถแบบ ตรวจจับข่าวที่ ไม่ดีข่าวปลอมอะไรพวกนี้ครับแล้วก็สามารถ
ก๊อปปี้ก๊อปปี้มาจากคำเมื่อกี้ป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โอเค
<laughs> ครับ ก็มีความสามารถสามารถเผยแพร่ข่าวที่มีประโยชน์ต่อผู้คนได้ครับ
ครับ
โดยชุดเนี่ยอาจจะออกแนว adventure หน่อยเพราะว่า
อืม
แหล่งข่าวอะครับมีอยู่ทั่วโลกเพราะฉะนั้นนกตัวนี้เนี่ยสามารถ
โอ้
ไปทุกๆที่บนโลกได้ครับ
ครับ ลึกซึ้งเนาะลึกซึ้งเนาะเห็นไหมถ้าไม่ได้ฟังนี้ก็คือเราก็ไม่รู้ที่ไปที่มาใช่ไหมครับมีคำถามไหมครับ <laughs> อ่ะนกตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ ต้องบอกมีอายุได้ไหมครับหรือว่าไม่มี
ยังไม่มีครับยังไม่ได้กำหนดอายุไว้
แต่เป็นวัยรุ่นวัยกลางคนหรือว่าสูงอายุมันเกี่ยวข้องกันไหมครับ
ใช่ครับ ก็ประมาณ
กับ character
อาจจะเป็นวัยเด็กครับ
เป็นวัยเด็ก
คิดไว้ว่าเป็นวัยเด็ก
อ๋อ
ครับ
จริงๆหน้ามันเกือบประมาณ60ปีเลย <laughs> เพราะว่าเป็นคนที่มีความรู้ใช่ไหม
ครับ
โอเค อ่า บอกเป็น adventure นะครับมีคำถามไหมครับ อาจารย์ป๊อกมีไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวอาจารย์บิวว่า บอกอาจารย์ซอนว่าถามเยอะไปอีก
ไอ้ที่เสียบอยู่ข้างหลังมันคืออะไรอ่ะ
เออ
ครับ มันคือเสาสัญญาณครับ
อ๋อ
อะไรนะอะไรนะ
เสาสัญญาณครับ
เสาสัญญาณ
อ๋ออาจารย์ดูว่าไปถึงก็แหย่จมูกจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
<laughs> อันนี้คิดแบบ ข้ามช็อตไปเลย โอเค
ใช่ครับเป็นเสาอากาศครับ
อะไรนะฮะอาจารย์ เออ จุดอ่อนของฮีโร่ของเรามีตรงไหนบ้าง มีไหมมีไหมถ้าไม่มีก็บอกไม่มี
ยังไม่ได้คิดเอาไว้ครับ
อะไรนะครับ
ยังไม่ได้คิดเอาไว้ครับ
ยังไม่คิดยังไม่คิดแค่อาจารย์ธร อยากจะให้ช่วยอยากให้อาจารย์ช่วยคิดไหม
ได้ครับได้
ได้ได้ เขาบอกว่าเด็ก มีหนวดปะ
มันเป็นนกพิราบครับมันจะมีไอ้ เนี่ย
นกพิราบนกพิราบ อาจารย์วี อ๋อรู้แล้วแล้วก็ถามทำว่าถามใช่ป่ะเพราะว่าคนข้างๆไม่รู้ โอเค ตกลงเป็นนกพิราบหรือเป็นนกฮูก
นกพิราบครับ
อ๋อโอเค ใช่
ใช่ครับ
โอเคโอเคไหมครับอยาก เมื่อกี้เขาบอกไปแล้วแว่นไม่ฟังเมื่อกี้ที่สแกนที่เขาบอกใช่ไหม ที่เขาบอกว่าคล้ายๆกับกลุ่มนี้ที่อาจารย์ดุลบอกให้อาจารย์ ซอนบอกว่ามันเหมือนกับการสแกนใช่ไหม เป็นการเรดาร์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเรดาร์เชื้อโรคโอเคอ่ะประมาณนี้นะครับขอบคุณน้องทีมมากนะครับต่อไปกลุ่มต่อไปเลยนะครับ LFB หลับแล้ว แป้ง <laughs> อ่ะ
ครับ กลุ่ม LFB นะครับ ดีไซน์ไว้ 2 ตัวครับ แล้วก็ ด้านขวานะครับ ชื่อว่านก D-Bird ครับ เราออกแบบ character ให้เป็นฮีโร่ที่มีความเป็นมิตรนะครับ โดยจับคู่สีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยให้มันรู้สึกว่ามันเป็นมิตรแล้วก็สงบแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ก็ได้เพิ่มแว่นตาให้กับนกครับให้มันแบบรู้สึกว่าลักษณะนิสัยมันมีความรอบรู้ แล้วก็เติมความเท่กับฮีโร่แค่นั้นเองครับ แล้วก็ถุงมือแล้วก็รองเท้าสีเขียวเนี่ยมันสามารถแสดงทางด้านบวก แล้วก็เป็น prop ที่จะ ทำให้แบบเหมือนเป็นหน้าที่ของฮีโร่นะครับ แล้วก็เรามีสัญลักษณ์ของนกกลางอกนะครับ เป็นขนนกสีทองที่มันสามารถสร้างของวิเศษที่จะช่วยเหลือตัวละครได้ครับผม แล้วก็นกฝั่งซ้ายนะครับ
เดี๋ยวแป้งเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งถาม <laughs> ออกแบบสองคนอ้าวแป้งว่าไง
เออไอ้นกดีเทคนะคะก็คือชื่อมันย่อมาจากแบบเด็กดีเด็กตูแล้วก็เทคเป็นแบบ
เทคนิค
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
แบบดีเทคอะไรแบบป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ป้องกันอ๋อ
นกก็ออกแบบมาให้แบบดูเป็น สัตว์พลังมีพลังด้วยสีผิวของเขานะคะ จะไม่เหมือนนกแต่ว่าจะเอาลักษณะของนกพิราบมาไว้อยู่บนตัวของตัวนี้ค่ะ
ครับ มีอีกไหมครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีแล้วนะ
แบบแล้วก็พลังพิเศษของเขาจะอยู่ที่ขนนกตรงกลางอกค่ะแบบแต่ละสีจะช่วยอะไรมีบอกอะไรอะไรอย่างงี้
อืม อ๋อก็คือมี มันสามารถแปลงพลังจากสี
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็แล้วพลังอ่อนสีมันก็จะเป็นสีเหลืองพลัง
สีสีเขียวจะช่วยอย่างนี้สีแดงช่วยอย่างนี้อย่างนี้ช่วยอย่างนี้ค่ะ
อ๋อโอเค มันมีสีจากพลังนะครับโอเคครับมีคำถามไหมครับ
ใช่ค่ะ
อะไรนะครับ รวมพลัง
รวม
มีการรวมพลังของสองตัวไหมครับ
อ๋อพะไม่
เราจะเลือกตัวเดียว
เลือกตัวเดียวค่ะเลือกตัวเดียว
อ๋ออันนี้เขาออกแบบมาให้สองตัว แล้วค่อยเลือกมาตัวเดียวใช่ไหมความหมายของอาจารย์ ของอาจารย์ทรคือมันสามารถที่จะมิกรวมพลังแล้วก็เกิด อะไรประมาณนี้ใช่ไหม จริงๆเขาเลือกแค่ตัวเดียวครับผม อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวต่อไปเลยครับอย่างรวดเร็วพระบิดาครับพระบิดา น้องไทม์ ทำไมต้องชื่อพระบิดาครับ ยัง อย <laughs> ากรู้
ของกลุ่มพระบิดานะครับก็สร้างขึ้นมาเหมือนให้มันเหมือนเป็นเพื่อนของเราครับ
ครับ
ที่คอยแบบ ให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำ
อืม
ครับสร้างแบบทำให้ดูง่ายแล้วก็
ครับ
เด็กๆชอบดูครับ
อืม
เสร็จแล้วครับ
เสื้อชุดทำไมต้องออกแบบแบบนั้นนะครับมันมีที่มาที่ไปปะ
มัน
หรือว่าไม่
ไม่
มีอะไรเลย
อยากใส่ชุดบ้านครับใส่ชุดบ้าน
อยากใส่ธรรมดาใช่ไหมครับ อืม โอเคมีไหมครับ ไม่มี อ่ะต่อไปเลยครับ อ่ะ MDI ครับ เอาวะเอะตอน
ของกลุ่มพวกผมนะครับ MDI ผ้าที่โพกบนหัวนะครับแสดงถึงความเป็นผู้นำครับ
อืม ไม่ใช่ลัทธิใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไม่ใช่ลัทธิใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ แล้วก็ พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นทุกเมื่อนะครับ มือนั้นเอาไว้ใช้ฉีดแอลกอฮอล์ครับ
อืม
ก็ไว้ฉีดแอลกอฮอล์ครับ เอาไว้ขอแอลกอฮอล์ครับอาจารย์ แล้วก็ที่ออกแบบเป็นเรียบง่าย เพราะว่าพวกผมสไตล์ชอบแบบความเรียบง่ายครับอาจารย์
อ๋อ อ่ะโอเคครับมีอยากจะถามไหมครับถ้าไม่อยากถามเดี๋ยว ไปต่อไปเลยครับ อ่ะ ต่อไปดีไซน์มอ
โอเคค่ะ ก็ จะเป็นนกฮูกนะคะที่เราออกแบบ แล้วก็เราออกแบบเนี่ยที่แบบ เห็นแล้วก็คือจะเป็นดวงตามันจะโตใช่ แล้วก็เพราะว่า เราเนี่ยอยากให้ตัวละครเนี่ยมันเข้าถึงเด็ก แบบเห็นแล้วดูแบบใจดีดู friendly แล้วแบบเด็กเข้าถึงง่ายอะค่ะ
ครับ ครับ
ใช่แล้วก็จริงๆอยากจะปรับให้มันแบบดูแฟนตาซีมากกว่านี้ค่ะ
อืม
ก็ประมาณนี้เลย
ตัวนี้มีพลังวิเศษจากตรงไหนบ้างหรือว่าไม่มีหรือว่าแค่เป็นนกเฉยๆอ๋อใช้ดวงตาในการที่จะสื่อสารปล่อยพลังปุ๊บ
จริงๆจริงๆมีดวงตาค่ะ ใช่ค่ะ ใช่สแกนแบบนี้ก็ได้อะค่ะ
อะไรประมาณ อ๋อโอเคครับ
ประมาณนี้เลย
อ่ะ ต่อไปเลยครับกลุ่ม สุดท้าย อ่ะวาครับ วอเอะก่อนไหมครับไม่นะ
ค่ะก็กลุ่มหนูก็จะเป็นนกสีฟ้าแต่อันนี้ออกแบบผิดนิดหน่อยตอนแรกเข้าใจว่าแค่ออกแบบนกสีฟ้าก็เลยออกแบบเป็นนกฮูก
ครับ อืมเพราะอาบูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังแก้อยู่ค่ะอยู่ในกระบวนการแก้
โอเคครับ
นกของเรานะคะก็จะมีผ้าพันคอสีแดงก็จะสื่อว่าเป็นนักผจญภัยค่ะแล้วก็จะมีกล้องถ่ายรูปที่เป็น
อืม
สามารถ สแกนเห็นเชื้อไวรัส แล้วก็สามารถเก็บความทรงจำที่แบบผจญภัยที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อตอนที่ <laughs> เวลาที่
ใครไปเหยียบอะไรครับ
เวลาสแกนเชื้อไวรัสแล้ว พอถ้าสมมติเขาเจอใช่ไหมคะกระดิ่งก็จะสั่น
ครับ อื
อ่า
มเห็นไหมเห็นไหมเขามีของเขามีของ
แล้วก็ ไอ้ต้นไม้ข้างบนอะค่ะ
ครับ
ใบไม้ก็คือเอามาจากโลโก้
ตกลงเป็นต้นไม้เลยเหรอ
ใบไม้
เอาใบไม้
มาจากโลโก้ค่ะ
ครับ มันมีแบบ เรดาร์ป่ะ
ไม่มี
ไม่มีนะโอเคครับ
ค่ะ
อ่ะ มีคำถามไหมครับ โอเคอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ จริงๆถ้าฟังเนาะหลายๆอันน่าสนใจนะครับอาจารย์หนึ่งเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเข้าใจว่า มันสามารถจะไปต่อได้แล้วก็ต่อยอดกันต่อ กันไปอีกนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับตัว character ละครที่เราจะมองถึงว่าถ้าสมมติว่าเราจะไปใช้ตัวไหนแล้วมันเหมาะสมกับเรื่องของเราด้วยเนาะที่เราคิดก่อนหน้านี้กับ storyboard ที่เราคิดว่าเฮ้ยมันสามารถเอาไปใช้กับในละครของเราในเรื่องของเราเพราะว่ามันจะเราอยากจะให้ มันเป็นเรื่องเดียวกันเนาะถึงแม้ว่ามันอาจจะแต่ละคน มาทำคนละทิศคนละทางกัน แต่เราก็อยากจะให้มีตัวเชื่อมเดียวกัน ถ้าสังเกตจริง ๆ แล้วเนี่ยหลายตัวนะครับอาจารย์หนึ่งคือมันเหมือนกับตัวที่บอกว่าผจญภัยก็กึ่งกึ่งกับคล้ายกันเรดาร์ก็เหมือนกัน หรืออาวุธที่มีที่ปล่อยแสงก็เหมือนกันหลาย ๆ อันก็ค่อนข้างจะคล้ายกัน พี่คิดว่านะครับตรงนี้เราสามารถจะมาเชื่อมมา match ก็ได้นะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นนกฮูกก็ได้เนาะจริง ๆ เราก็สามารถที่จะกลายมาเป็นจากนก กลายเป็นคนจากคนก็กลายเป็นนกจริง ๆ มันก็สามารถที่จะเชื่อมได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการโหวตเพื่อการโหวตนี้ก็คือเป็นเพื่อเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมเนาะว่าพวกเราเนี่ยเลือก ชวนกันเลือกมานะครับ แต่ว่าในการเลือกเนี่ยเดี๋ยวทางทีมโค้ชก็จะมาช่วยกันเคาะหรือว่าตบ ตีให้มันรู้สึกแบบมันสามารถจะใช้ร่วมกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนมีอะไรนะ มีสติกเกอร์ 3 ดวงใช่ไหมครับในแต่ละกลุ่ม
รู้ทันป้องกันโควิด -19 ตัวร้าย เรียนรู้ปรับตัวกับชีวิตวิธีใหม่ มาฟังมาดูว่าเราต้องทำไง มาฟัง